ที่ผ่านมาปัญหาของการพัฒนาเทคโนโลยีไทยอุตสาหกรรมใหม่ไม่เกิด ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้เงินนะครับ เราลงทุนอุดหนุนรถ อี วี ไปแล้วเนี่ยสองหมื่นกว่าล้าน บางบริษัทมีการลงทุนใหม่ บางบริษัทปิดตัวไปแล้วนะครับ เพราะที่ผ่านมาบทเรียนของเราคือเราลงทุนไม่ไม่ครบทั้งระบบนิเวศนะครับ ถ้าจะทำใหม่เนี่ยผมอยากยืนยันว่ายุทธศาสตร์อุตสาหกรรมไทยต้องเปลี่ยน โดยการติดชิปให้อุตสาหกรรมเก่าเนี่ยไปต่อได้ แล้วก็อุตสาหกรรมใหม่เกิดทางเลือกเฉิดฉายในระดับโลกนะครับ แต่ยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนที่ผ่านมาเราชอบดึงเข้ามาผลิตทั้งคันใช่ไหมครับรถมาผลิตทั้งคันที่ไทย โทรศัพท์ต้องมาผลิตทั้งอันที่เราเหรอไม่ใช่แล้วครับ ปัจจุบันยุทธศาสตร์ต้องเปลี่ยนไป ขอให้เราหาจุดที่เราเก่งใน supply chain แล้วเก่งจนโลกขาดเราไม่ได้ ซึ่งเราเสนอชิ้นส่วนยุทธศาสตร์ สาม ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับหนึ่งคือเซนเซอร์สองคือ power board power chip นะครับและ สาม คือตัว photonic ที่จะเติบโตไปพร้อมกับ เอ ไอ นี่แหละครับ ที่สำคัญนะครับ เราจำเป็นจะต้องดึงอุตสาหกรรมเก่าของไทย ที่ยังมีผู้ประกอบการเยอะ มีแรงงานอยู่เยอะไปด้วยกันได้ ยกตัวอย่างเตียงนะครับทุกท่านเฟอร์นิเจอร์เรายังผลิตอยู่นะครับ สิ่งทอยังผลิตอยู่ เตียงถ้าคุณทำเตียงไม้ธรรมดา คุณได้เงินแค่ ห้าพัน บาท ขายเตียงหนึ่งเตียง แต่ถ้าเราติดเซ็นเซอร์เข้าไปเมื่อไหร่ มันจะสอดรับกับสังคมสูงวัย มันตรวจจับแผลกดทับได้ มันจับอุณหภูมิจับความชื้นได้ มูลค่าของเตียงจะเพิ่มขึ้นมา สิบ เท่าเป็น ห้าหมื่น บาท นี่คือยุทธศาสตร์ของเรานะครับ สร้างการเติบโตพร้อมกับความเหลื่อมล้ำ เอ ไอ มองให้เป็นส่วนหนึ่งของ Supply Chain Semiconductor หา สาม ชิ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เราเก่ง เรามีวิศวกร เรามีนักออกแบบอยู่แล้วส่งเสริมทั้งระบบนิเวศ ทั้งฝั่ง demand ฝั่ง Supply และ Infrastructure ไปพร้อมกัน นี่คือทางเลือกใหม่ทางที่จะไปต่อของเสือตัวที่ ห้า ครับ เราอยากฟื้นชีวิตเสือตัวที่ ห้า ให้กลับมาวิ่งได้ด้วยขาของเราเอง ด้วยการมีเทคโนโลยีเป็นของเราเอง ขอบคุณครับ